หนีแล้วฮุนเซน หลังเปิดศึกปะทะชายแดนไทยกัมพูชาไม่ถึง 24 ชั่วโมง จู่ๆกลับมีข่าวกระฉ่อนโซเชียล ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา และผู้อยู่เบื้องหลังอำนาจของลูกชายอย่างฮุนมาเน็ตหนีออกนอกประเทศ เครื่องบินเจ็ตลำหนึ่งพุ่งจากพนมเปญตรงเข้าสู่เส้นทางที่เชื่อมต่อจีนและเกาหลีใต้ แหล่งข่าวบางแหล่งถึงกับอ้างว่า เป็นเที่ยวบิน VIP ที่ถูกปิดข้อมูลบางส่วนใน Flight Radar 24 จนกลายเป็นหลักฐานที่ชาวเน็ตไทยหลายคน แคปมาแชร์กันกระหน่ำพร้อมข้อความแรงๆว่า ผู้นำเขมรหนีแล้ววื้อ แต่แล้วเรื่องกลับพีคสำนักข่าว Khmer Times ของกัมพูชารีบออกโรงชี้แจงทันควัน ไม่เป็นความจริง ฮุนเซนยังอยู่ในประเทศกำลังนั่งบัญชาการอยู่จากพนมเปญพร้อมแนบภาพประกอบ ภาพที่ฮุนเซนกำลังนั่งอยู่บนโต๊ะทำงาน กับเอกสารจำนวนหนึ่ง หน้าจอมอนิเตอร์เปิดคอกับหน่วยข่าวกรอง แต่เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะภาพยืนยันที่ว่านี้ กลับกลายเป็นภาพโป๊ะแตก ชาวเน็ตสายตาเหี่ยวจับทั้งไทยและกัมพูชา พบว่าเวลาบนหน้าจอ มุมแสง รหัสภาพ ไม่ตรงกับเวลาที่สื่ออ้างว่าเพิ่งถ่าย แถมโลโก้บางอย่างในภาพถูกครอปออกแบบน่าสงสัย จนมีเสียงวิจารณ์จากฝั่งกัมพูชาเองว่า นี่มันภาพเก่าเอามาใช้ปิดข่าวหรือเปล่า กำลังจัดฉากให้ดูเหมือนเข้มแข็งทั้งที่อาจไม่ใช่ เบื้องหลังข่าวลือนี้ สะท้อนสงครามอีกสนามหนึ่ง ที่ไม่ใช่แค่สนามรบ แต่คือสนามประชาสัมพันธ์ ฮุนเซนรู้ดีว่า ในห้วงเวลาวิกฤต ความมั่นใจของกองทัพต้องไม่สั่นคลอน ภาพผู้นำเก่าแก่ที่ยังยืนหยัดอยู่ คือหมากสำคัญในการรักษาระเบียบอำนาจในประเทศ แม้จะไม่ใช่นายกรัฐมนตรีแล้ว แต่ชื่อของฮุนเซนยังคงมีน้ำหนักระดับสั่งเคลื่อนทหารได้ ช่วงเวลาแห่งสงคราม ภาพสำคัญกว่าความจริง และความเชื่อมั่นสำคัญกว่าคำแถลง ข่าวที่ว่าฮุนเซนหนีอาจเป็นเท็จ แต่ภาพยืนยันกลับโป๊ะแตก และการปฏิเสธแบบไม่มีหลักฐานเสริมที่หนักแน่นกำลังกลายเป็นจุดอ่อนใหม่ของกัมพูชาเอง สื่อหลายสำนักวิเคราะห์ตรงกันว่า ถ้าความเชื่อมั่นของทหารเริ่มสั่นคลอน กัมพูชาอาจลำบากยิ่งกว่าที่คิด นี่คือสงครามของข่าว สงครามของภาพ และสงครามของความกลัว เรื่องนี้จะจบลงยังไง ใครคือผู้ได้เปรียบในเกมเชิงจิตวิทยา และถ้าฮุนเซนยังไม่หนี แล้วทำไมถึงต้องรีบออกภาพยืนยันแบบนี้ ติดตามเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ ที่เดิมพันสูงยิ่งกว่าพรมแดน